สบายดี สบายดี สวัสดีพี่ๆ FC เบิดทุกคนเด้อ สบายดีกันตอนดึกทุกคน ตอนที่ถ่ายคลิปวิดีโอนี้อยู่ก็คือตอน 4 ทุ่มเนาะ แล้วพี่ๆ FC ทางบ้านฮับชมคลิปวิดีโอนี้กันตอนจักโมง คอมเมนต์บอกน้องลี่ได้เด้อทุกคน สำหรับเรื่องราวที่น้องลี่เองสิเอามานำเสนอในมื้อนี้เนาะ เป็นเรื่องราวที่โด่งดังแฮงๆ อยู่ในติ๊กต็อกเนาะทุกคนเนาะ ระหว่างไทยลาวเฮา ซึ่งน้องลี่เองบ่แน่ใจว่าพี่ๆ FC ทางบ้านได้เห็นเรื่องราวนี้กันแด่ละบ่เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นที่เว้าถึงกันค่อนข้างหลายเนาะทุกคนเนาะ แต่ถ้าผู้ใดที่ยังบ่ได้เห็น หรือว่าผู้ใดที่บ่ได้เล่นติ๊กต็อกเนาะ ก็มาติดตามความน่าฮักของเรื่องนี้ที่ช่องของน้องลี่ได้เนาะทุกคนเนาะ ซึ่งน้องลี่เองไปเจอคลิปหนึ่งมาอยู่ในติ๊กต็อกเนาะทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นอีหยังที่เปิดโลกให้น้องลี่เองหลายแฮงเนาะทุกคนเนาะ เกี่ยวกับเบียร์ลาวเนาะทุกคนเนาะ เรื่องของเรื่องก็คือมีนักท่องเที่ยวทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นได้มาหลิ้นมาเที่ยวบ้านเฮาทุกคน มาเที่ยวลาวเนาะ ด้วยความบางคนเนาะ เพิ่นมักกินมักดื่มซี้นะเนาะ เวลามาเที่ยวซี้นะเนาะ แล้วคลิปนั้นทุกคน ด้วยความที่เพิ่นมาเที่ยวลาวแล้วเพิ่นกินเบียร์ อาจจะกินหลายเติบเนาะทุกคนเนาะ จนแบบได้หามกันข้ามด่านทุกคน ป๊าด อันนี้มันเป็นเคสแรกทุกคนที่น้องลี่เองเห็นเนาะ มากินมาเที่ยวอยู่ทางฝั่งลาว กินเบียร์ลาวเนาะ แล้วได้หามกันข้ามประเทศไทย ข้ามโขงเนาะ บ่แม่นข้ามประเทศไทย ได้หามกันข้ามโขงกลับประเทศไทยทุกคน ป๊าดเนาะ เบียร์ลาวเฮาบ่ธรรมดาเนาะ ซึ่งสำหรับหลายๆ คนเนาะ ที่เขาเจ้าเอิ้นว่าเป็นเซียนเนาะ เรื่องด้านเบียร์ น้องลี่เองเห็นได้ยินเนาะ เพิ่นเว้ากันว่าเบียร์ลาวนี่นะบ่ขมเนาะ กินแบบง่ายๆ กินแบบสบายเนาะ แต่ว่าเมานี่ละแม่นเมาแฮงว่าซั่นเนาะ อันนี้น้องลี่เองกะบ่ฮู้คือกันว่าเป็นแบบนั้นแท้บ่เนาะ เพราะว่าน้องลี่เองพัดบ่แม่นสายนั้นซี้นะเนาะ เดี๋ยวอยู่ในท้ายคลิปน้องลี่เองสิมาบอกทุกคนว่าน้องลี่เองเป็นคนแนวใดเนาะ มักกินเบียร์บ่เนาะ แล้วกะสิมาเว้าให้ฟังเกี่ยวกับการมักกินเบียร์ของพ่อน้องลี่นำเนาะทุกคนเนาะ ว่ามักกินส่ำใดเนาะ แล้วพ่อของน้องลี่ด้วยความที่มักกินเบียร์เนาะ เคยมีอาการคือจั่งพี่นักท่องเที่ยวคนไทยท่านนี้บ่เนาะ จนได้หามกันข้ามโขงแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งภาพบรรยากาศกัน แล้วค่อยมาเว้ามาลมกันอีกเทื่อหนึ่งอยู่ในท้ายคลิปวิดีโอเนาะ ไป มาทุกคน เดี๋ยวเฮามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้กันเนาะ อันนี้คือภาพบรรยากาศเนาะ ที่เพิ่น
สภาพก็ประมาณนี้นะครับ
มาเที่ยวฝั่งลาวเฮาเนาะ
ขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับ มื้อสุดท้าย เอา อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอา เบิ่งกัน เบิ่งกัน ค่อยๆ มา เบิ่งซะก่อนพี่น้อง ขึ้นมาแล้ว ใครจะบ่ได้แบกขึ้นมาเนาะ เออ เอา เบิ่งกัน เบิ่งกัน เบิ่งไป
คลิปนี้บ่ได้แบก แต่คลิปต่อไปได้แบกกัน กู้ภัยไปเอา
ทุกท่าน หามเอา หามเอา พี่น้องเฮานะครับ ขึ้นมาฮอดฝั่งฮอดฝาแล้ว ยินดีต้อนรับ เอาเข้าสู่พื้นที่ เอา นะครับ ไหวบ่ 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 เอา ปี้ไว้ ปี้ไว้ เอา พี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ ก็ถือว่าสภาพนี้แหละพี่น้อง เอา ขอต้อนรับครับ ขอต้อนรับพี่น้อง
นี่ทุกคน อันนี้คืออีกคลิปหนึ่งเนาะ
ทาง สปป ลาวกลับมาแล้ว สภาพก็ประมาณนี้นะครับ อยู่ดีมีแฮง
ทางพี่ๆทหารเนาะ กับเจ้าหน้าที่ น่าจะเป็นทำงานอยู่ด่านนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ ได้ไปหามเอามาแบบนี้เลยทุกคน นี่คือผลของการกินเบียร์ลาวเฮาหลายเกินไปเนาะ แล้วเมา เมาเด้อทุกคนเด้อ บ่แม่นอีหยังเนาะ อันนี้คือแบบเมาซื่อๆเนาะ อีกคลิปหนึ่งทุกคน อันนี้คือแบบ อันนี้ก็คือผลของเบียร์ลาวเฮาคือกันเนาะ เมาแล้วขับรถลงข้างทางแบบนี้ทุกคน อันนี้แม่นเกิดอุบัติเหตุ ขี่รถลงข้างทางเนาะ อยู่ทางฝั่งลาวเฮาเองเนาะ แต่เป็นนักท่องเที่ยวอยู่ทางฝั่งไทยเนาะ
เบิดแล้ว
เอ้า เบิดแล้วหวา เอ้า เบิดตอนไหนนี่ เอ้า เอ้า ยังบ่เห็นเลยนี่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอ้า บ่ เอาใหม่ เอาใหม่ แล้วเบิดพร้อมกัน ต้องเบิดเด้ เบิดพร้อมกัน เอ้า ต้องเบิดพร้อมกันแน่
อันนี้คือวิธีการกินเบียร์อยู่ลาวทุกคน ส่วนหลายแม่นเป็นคือจั่งคลิปของอ้ายเคจังคลิปนี้เลย
เบิ่งกล้องได้บ่
โอ้ย เพ กล้องเพ กล้องวงจรปิด ปิดละ
เบิดไหม
ต้องเบิดพร้อมกัน เอา เบิดพร้อมกันไหมนี่นะ
เบิด
เบิด เบิด เบิด เบิด
พี่อะชอบประเทศเพื่อนบ้านมาก ว้าว พี่ชอบไปลาว สังเกตเลย พี่กับเซ็งเพลเนี่ยไปลาวตลอด พากูไปเมาอะไรก็ไม่รู้ อยู่อย่างเงี้ย
ตอนไป
ตอนไปก็อยู่ปกติ ตอนไปก็เดินอย่างนี้ เดินอย่างนี้
บัดขากลับ
ขากลับอยู่อย่างนี้ เออ มันเป็นอะไรไม่รู้ เอ๊ะ
น่าจะไปโดนอะไร
สนุก สนุก ชอบ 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 ผมชอบ คุณรู้ไหม ชอบลาวตรงที่ว่าเขาเป็นเมืองเทคแคร์นะ เมืองเทคแคร์โลก
บ่ค่อยมีปัญหา
ถ้าเราไปแล้วไม่โทรไม่ทักหาเขา เขาจะโกรธเรายันเงาเลย
ว้าว
แล้วถ้าลาวได้เกลียด ได้เกลียดอะ เขาโบ้นำเลยนะ
แม่นๆ
แต่ถ้าเขาได้รักเนี่ย
รัก
ดูแลจนแบบพอยังพี่ พอ บ่มีก็สิไปหายืมเขามาให้อะ เพื่อมาดูแลเรา อันนี้เรื่องจริงเลย เวลาพี่ไปลาว พี่เลยแอบๆ ไม่อยากโพสต์ด้วยซ้ำ แอบๆ ไป กลัวอีกคนนึงน้อยใจ ทำไมไปคนนั้นได้ล่ะ ทำไมไม่มาหาพี่ อะไรอย่างเงี้ย
แม่นๆๆๆ
เพราะว่าเขาเป็นเมืองเทคแคร์
คือเราแปลกใจตรงที่เขาเอาลังมาตั้งแบบนี้เลย แล้วเรามากับแก๊งผู้หญิงสองสามคน แล้วเบียร์ตั้งสองลังแบบเนี้ยก็แอบน่ากลัวอยู่นะ นี่ก็รีวิวร้านอาหารมาเยอะแล้ว ขอรีวิวร้านเบียร์เลยแล้วกัน ขับรถผ่านแล้วเห็นคนเยอะดี ก็เลยลองชวนเพื่อนแบบขอเบาๆ ก็โอเค ก็ได้อยู่นะ แบบเพลงก็เพราะดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วร้านนี้บังเอิญสั่งอาหารไปก็อร่อยเกือบทุกเมนูเลยนะ โอเค ถือว่าโชคดีเข้าถูกร้าน แล้วตามร้านเบียร์ตามร้านต่างๆ เขาก็จะร้องเพลงไทย ส่วนใหญ่ที่เราได้ยินก็ส่วนมากเป็นเพลงไทยอะ
แม่น ຮ້ານອາຫານຢູ່ລາວແມ່ນ 99% ທຸກຄົນ ແມ່ນເປັນເພງໄທເນາະ. ທຸກຄົນລອງມາແລ້ວກະລອງຟັງເບິ່ງໄດ້ ສັງເກດເບິ່ງໄດ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕາມຜັບຕາມອັນນັ້ນຄືກັນເນາະ. ນ້ອງລີເອງໄດ້ຍິນເຂົາເຈົ້າເວົ້າເນາະ ຕາມຜັບຫັ້ນນະ ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເປັນເພງໄທເນາະ ກັບເພງຕ່າງປະເທດ ເພງຈີນ ເພງຫວຽດ ເພງອັງກິດກະຊິມີແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕາມຮິດໆ ຕາມຕິກຕັອກເນາະ ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍແມ່ນເປັນເພງໄທ. ຄລິບນີ້ກໍເປັນອີກຄລິບໜຶ່ງທຸກຄົນ ທີ່ແບບມາເມົາຢູ່ຝັ່ງລາວເຮົາເນາະ ແລ້ວໄດ້ອຸ້ມກັບແບບນີ້ເລີຍທຸກຄົນ. ເມົາເບຍລາວວ່າຊັ້ນທຸກຄົນ. ປາດ ອັນນີ້ຄືເປັນອີກມຸມໜຶ່ງທີ່ນ້ອງລີເອງຫາກະເຫັນທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເປັນດ່ານຢູ່ໃສເດີທຸກຄົນເດີເນາະ ໜ້າຈະເປັນແບບຊາຍແດນທີ່ເພິ່ນຂ້າມກັນໄປຂ້າມກັນມາຈັ່ງຊີ້ນະເນາະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ແມ່ນດ່ານໃຫຍ່ອີ່ຫຍັງເນາະ. ນີ້ ເມົາເບຍລາວ ໄດ້ອຸ້ມກັນມາແບບນີ້ເລີຍ. ປາດ ເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ເປີດໂລກຂະໜາດເລີຍເນາະ. ແລ້ວອີກຄລິບໜຶ່ງທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືນັກທ່ອງທ່ຽວເນາະ ເພິ່ນມາທ່ຽວເມືອງເຟືອງ ເພິ່ນວ່າມ່ວນແຮງວ່າຊັ້ນເນາະ ກິນເບຍລາວແລ້ວກະທ່ຽວແບບນີ້ນະ ມ່ວນຂະໜາດວ່າຊັ້ນທຸກຄົນ. ເບິ່ງຈາກທ່າເຕັ້ນເນາະ ກໍໜ້າຈະມ່ວນແທ້ໆເນາະ ສະໜຸກສຸດເຫວີຍງທີ່ລາວວ່າຊັ້ນທຸກຄົນ. ເວລາເຫັນນັກທ່ອງທ່ຽວມາທ່ຽວແລ້ວເພິ່ນມ່ວນເນາະ ນ້ອງລີເອງກໍດີໃຈທຸກຄົນ. ເຖິງແມ້ຊິເຫັນເພິ່ນຢູ່ແຕ່ຈໍຈັ່ງຊີ້ ນ້ອງລີເອງກໍດີໃຈໄດ໋ເນາະ. ອັນນີ້ແຫຼະແມ່ນເມື່ອມາທ່ຽວທີ່ລາວກັບເພື່ອນວ່າຊັ້ນທຸກຄົນ. ອັນນີ້ນ້ອງລີເອງບອກເລີຍ ຖ້າຜູ້ໃດໄດ້ມາເຕັ້ນແບບນີ້ນະທຸກຄົນ ສະແດງວ່າເຂົ້າເຖິງຊິກເນເຈີຂອງລາວແທ້ໆແລ້ວທຸກຄົນ. ຖືວ່າແບບໄປເຖິງວິຖີຊີວິດຂອງຄົນ ນະ ພື້ນທີ່ນັ້ນໆແທ້ໆແລ້ວເນາະ ຈຶ່ງໄດ້ເຕັ້ນແບບນີ້. ໃນຖານະທີ່ນ້ອງລີເອງເປັນຄົນຊົນນະບົດເນາະ ທີ່ໃຫຍ່ມາກັບຊົນນະບົດ ນ້ອງລີເອງບອກເລີຍ ຜູ້ໃດໄປຮອດຈຸດນີ້ ຖືວ່າອັນນີ້ແຫຼະຊິກເນເຈີທີ່ คนอยู่แถวแบบชนบทเขาเจ้าเวลากินเบียร์ เวลาม่วน เวลามีงาน เขาเจ้าเฮ็ดกันแนวใด แนวคลิปนี้เลยทุกคน แนวนี้เลย <laughs> แนวนี้เลยแหละเนาะ แต่ม่วนเด้ทุกคน ม่วนเด้ น้องลี่เองว่านะเนาะ นี่ อันนี้แม่นอีกคลิปหนึ่งเนาะ ที่นักท่องเที่ยวทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นมาเที่ยวแล้วเพิ่นไปเต้นอยู่น้ำตก ถ้าผู้ใดที่อยากได้พิกัดน้ำตกโตนี้เด้อทุกคน อันนี้เอิ้นว่าตาดเสือเนาะทุกคนเนาะ ตาดขมึดเนาะ ตาดเสือ ตาดขมึด อยู่ทางลาวใต้ทุกคน งามอีหลี แต่แนะนำให้ไปยามฝนเนาะ สำหรับผู้ใดที่มักธรรมชาติ มักเดินป่า มักเห็นพื้นที่สีเขียวเนาะ ลาวใต้ก็เป็นอีกหนึ่งคำตอบเนาะทุกคนเนาะ ที่น่าไปเนาะ นี่ อันนี้ก็คือเบียร์แก้วละ 14 บาทเนาะ ปังมาก มักหลายว่าซั่นทุกคน อยู่ที่เวียงจันทน์เนาะ <laughs> ไม่ว่าชีวิตเราจะเจอมาอะไรก็ตามแต่กินเบียร์ซะก่อนเนาะ อันนี้คืออีกคลิปหนึ่งทุกคน ที่เมาเนาะ กินเบียร์ลาวอยู่ลาวแล้วเมาทุกคน ป๊าด น้องลี่เองหากะสิมาเห็นเนาะว่า โอ้ เบียร์ลาวเฮาเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวทางฝั่งไทยเพิ่นเมาได้ขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ บ่แม่นแต่นักท่องเที่ยวทางฝั่งไทยเด้อทุกคน อ้ายฝรั่งผู้นี้เพิ่นก็เมาเบียร์ลาวเฮาคือกันเนาะ เพิ่นบอกว่า โอ้ เบียร์ลาวนี้เฮ็ดให้เมาแล้วเจ็บหัวว่าซั่นเนาะ คนลาวกินเบียร์จอกเดียวบ่ได้เนาะว่าซั่น ต้องได้กินแบบมืดๆ ซี้นะเนาะ เดี๋ยวมาฟังอ้ายฝรั่งเพิ่นเว้าเนาะ
เจ็บหัว
เดี๋ยวมาฟังอ้ายฝรั่งเพิ่นเว้าเนาะ
ข้อยสิไปซาวน่า เมาค้าง เมาค้าง เมื่อวานข้อยกินเบียร์ลาวนำกันหมู่คนลาว ข้อยคิดคนลาวกินเบียร์ลาวจอกเดียวบ่ได้เนาะ เพราะว่าม่วนเนาะ หมด หมด หมดตลอด ดี แต่ว่าตอนนี้เจ็บหัว
เป็นจั่งใดกันแด่พี่ๆ FC หลังจากที่ได้เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วตั้งแต่ต้นจนจบทุกคน น้องลี่เองขอบอกเลยเนาะ การกินเบียร์อยู่ไทยน้องลี่เองบ่ฮู้เด้อว่าเป็นแนวใดเนาะ แต่ว่าตามที่น้องลี่เองเห็นอยู่สังคมลาวเฮาแม่นสินั่งกินนำกันเนาะทุกคนเนาะ สั่งมาแล้วก็นั่งกินนำกัน เขาเจ้าสิกินหมดพร้อมกันเด้อทุกคนเด้อ หมดพร้อมกัน ผู้ใดบ่หมดแม่นบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ ต้องหมดพร้อมกัน อันนี้ส่วนหลายแม่นเห็นเป็นแนวนั้นเนาะทุกคนเนาะ หมดพร้อมกัน หมดแล้วก็เย็นใหม่ เย็นแล้วก็หมดพร้อมกัน อันนี้คือแบบสายกินแท้ๆ ได้ทุกคน สายแบบไปนั่งชิวๆ จิบ อันนั้นแม่นธรรมดาเนาะ เพราะว่าคลิปนี้เฮามาเบิ่งแม่นแต่ละคนจนได้หามกลับบ้านซี้นะทุกคน ก็เลยว่ามาเว้าถึงว่า ซิกเนเจอร์ หรือคนลาวเฮากินเบียร์จั่งใดซี้นะเนาะ อยู่ไทยกินกันจั่งใดทุกคน น้องลี่เองเห็นแม่น สมมุติกินเป็นแก้วเนาะ กะแก้วไผแก้วลาว นั่งจิบไผจิบลาว เป็นแนวนั้นเนาะ หรือว่าตำกันเด้ ตำนี่บ่แน่ใจว่ามีบ่เนาะ อยู่ลาวเฮาละแม่นสิตำกัน ตำเนาะ ตำแก้ว แล้วกะกินพร้อมกันให้เบิดเนาะทุกคนเนาะ แล้วกะเห็นเขาเจ้ามีว่ามีเกมอีกแล้วทุกคน อยู่ในวงนั้นน่ะสิมีเกมเนาะ เขาเจ้าก็สิมีบอกว่าถ้าผู้ใดถืกเลขนี้เลขนี้ต้องได้กิน ว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือหมู่ของน้องลี่ที่เขาเจ้ามักกิน มักแบบปาร์ตี้เป็นชีวิตจิตใจ ก็จะเว้าให้ฟังเนาะทุกคนเนาะ พอมาเห็นคลิปแบบนี้ทุกคน ป๊าด ก็เป็นตาเอ็นดูเนาะทุกคนเนาะ เป็นตาเอ็นดูเพิ่นเนาะทุกคนเนาะ ยิ่งเป็นสองคลิปแรกหั้นน่ะ จนได้หามกันกลับเนาะทุกคนเนาะ ยิ่งคลิปที่ 2 ของคลิปที่น้องลี่เองได้เอานำเสนอไปเนาะ จนแบบเจ้าหน้าที่ได้หามกันเนาะ ซึ่งคอมเมนต์อยู่ในคลิปนั้นส่วนหลายเนาะ เพิ่นบอกว่าเบิ่งทีแรกคิดว่าแม่นลาวจมน้ำว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ คือจั่งคอมเมนต์นี้เนาะ จากประสบการณ์ที่เพิ่นเคยกินนำคนลาวมา เพิ่นบอกว่า เซาๆ ไปด้วยไม่ไหวจริงๆ เนาะ หมดคือหมด ยกคือยก แล้วกินกันเป็นน้ำเปล่าเลย แม่นแท้ๆ ทุกคน อันนี้น้องลี่เองกะคิดว่าคนลาวเฮาน่าจะติดท็อปที่แบบกินเบียร์เก่งเด้อทุกคนเด้อเนาะ เหล้าขาวบ่ปานใดเนาะ แต่ว่าเบียร์นี่ โอ้ น้องลี่เองคิดว่าคนลาวเฮากินเก่งอีหลีเนาะทุกคนเนาะ กินเก่งอีหลี น้องลี่เองใหญ่มา ได้เห็นพ่อน้องลี่เองกินมาละทุกคน กินเก่งอีหลีเนาะทุกคนเนาะ อ้าย ไทยลาวเฮามีแต่ม่วนว่าซั่นเนาะทุกคน ผมไปคืนก่อนเนาะ หมด 12 ลัง ว่าซั่นทุกคน พอเห็นคอมเมนต์จากคลิปนั้นหลายๆ คนบอกว่า โอ้ อยู่ลาวเฮากินเบียร์โหดอีหลีว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ มาบัดนี้น้องลี่เองสิมาเล่าให้ฟังทุกคนว่าน้องลี่เองเป็นคนแนวใดเนาะ เพื่อให้พี่ๆ FC ฮู้จักหลายขึ้นว่าซั่นซะเนาะ จากนิสัยส่วนตัว ส่วนหลายน้องลี่เองเฮ็ดคลิปรีแอคชั่นไปก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเว้าเรื่องส่วนตัวปานใดเนาะทุกคนเนาะ ตามนิสัยส่วนตัวแล้วเนาะทุกคน น้องลี่เองเป็นคนที่บ่ค่อยมักเฮฮาปาร์ตี้ปานใดเนาะทุกคนเนาะ แล้วน้องลี่เองกะสิมักถืก มันกลายเป็นว่าการที่เฮาบ่กินซี้นะทุกคน มักถืกเบิ่งว่าแปลกว่าซั่นเนาะทุกคนเนาะ มักถืกเบิ่งว่าแปลก แล้วเขาเจ้าก็สิมักถามว่าเฮามีโรคประจำตัวบ่เนาะ ว่าเป็นหยังคือบ่กินว่าซั่นเนาะ โดยน้องลี่เองส่วนตัวแล้วบ่ได้มีโรคประจำตัวอิหยังเนาะทุกคนเนาะ เพียงแต่บ่มักกินซื่อๆ เนาะ แล้วกินแล้วมันบ่แซ่บหั้นนะทุกคน น้องลี่เองเป็นคนที่บ่มักกินอิหยังที่มันบ่แซ่บเนาะ กินเบียร์หั้นแล้วมันบ่แซ่บเนาะ แล้วมันกะ มันบ่มีเอเนอร์จีหั้นนะทุกคน น้องลี่เองบ่มักความรู้สึกหลังจากที่กินเนาะ คือจั่งกินมื้อนี้เนาะ คือจั่งกินแลงมื้อนี้ซี้นะ แล้วมื้ออื่นตื่นมาซี้นะ มันรู้สึกแฮง มันรู้สึกแบบบ่มีเอเนอร์จีในการไปเฮ็ดอันอื่น บ่มีเอเนอร์จีในการเฮ็ดเวียกซี้นะทุกคนเนาะ มีแต่แบบอยากนอนซี้นะ น้องลี่เองก็เลยรู้สึกว่าบ่ค่อยมักเอเนอร์จีนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ก็สิมีบางคนที่เพิ่นกินแบบให้เป็นยาจั่งซี้นะเนาะ กินแล้วเซาเมื่อย หายเมื่อยจั่งซี้ อันนี้ก็ถือว่าดีของเพิ่นไปเนาะ แต่ว่าสำหรับน้องลี่เองแม่นกินแล้วเมื่อยเนาะ คือจั่งถ้าหากไปงานดองจั่งซี้เนาะ เขาเจ้าให้กินเนาะ หรือว่าเย็นให้ น้องลี่เองกินกืนเดียวนี่นะ รู้สึกเจ็บกระเพาะเลยเนาะ อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุผลที่บ่กินเนาะทุกคนเนาะ กินแล้วรู้สึกฮ้อนท้องหั้นนะ ก็เลยว่าบ่กินเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งเหตุผลเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็บ่ได้ได้ประโยชน์อิหยังจากมันซี้นะทุกคน น้องลี่เองก็เลยบ่มักเนาะ โดยส่วนตัวแล้ว หรืออาจเป็นเพราะน้องลี่เองเห็นพ่อกินมาแต่น้อยบ่ทุกคนเนาะ ด้วยความที่ใหญ่มากับเห็นพ่อกินจั่งซี้นะทุกคน ก็เลยว่าความที่พ่อกินซี้นะ แล้วมันส่งผลบ่ทุกคน ที่เฮ็ดให้เฮาบ่อยากซี้นะเนาะ คือพ่อของน้องลี่เป็นคนที่แบบมักสังสรรค์สุดๆเลย ซึ่งเป็นโลกขั้วตรงข้ามกับน้องลี่เลยทุกคนเนาะ แล้วน้องลี่เองคิดว่ามีผลหน่อยหนึ่งทุกคน จากการที่พ่อมักกินนี่นะ เฮ็ดให้ส่งผลให้ลูกบ่ค่อยมักกินปานใด เพราะว่าอ้ายของน้องลี่ผู้เฮียนอยู่จีนก็บ่กิน น้องลี่เองก็บ่กิน แม่น้องปานก็บ่กิน แม่น้องบอลก็บ่กินเนาะ แล้วก็แม่วันใหม่ก็บ่กินเนาะ กินคือแบบมีโอกาสแท้ๆ กินกับครอบครัวจั่งซี้จึงกินเนาะ ก็เลยว่าน้องลี่เองคิดว่า มันน่าจะแบบเฮาเห็นพ่อกินมาตั้งแต่น้อยซี้นะเนาะ แล้วภาพที่น้องลี่เองเห็นก็คือเวลาพ่อกินเมาเนาะ บางเทื่อก็บ่ได้สติเนาะ เมาแบบเมาแฮงๆซี้นะ รถล้มก็มีซี้นะเนาะทุกคน เมาแล้วก็รถล้ม แต่ก็เอาตัวเองกลับมาบ้านจนได้จั่งซี้ก็มี อันนี้มันเป็นภาพที่น้องลี่เองเห็นมาแต่น้อย ก็เลยเฮ็ดให้ว่าเฮาบ่ได้อยากเป็นแนวนี้ซี้นะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้น้องลี่เองบ่มักกิน บ่มักสังสรรค์ ณ ตอนนี้เนาะ ซึ่งส่วนหลายเนาะ วัยรุ่นที่เขาเจ้าอายุส่ำน้องลี่ 20 21 จั่งซี้เนาะ เขาเจ้าสิแบบ โอ้ เป็นวัยที่กำลังฮึกเหิมในการอยากไปปาร์ตี้ อยากไปเจอสังคมใหม่ๆ อยากไปเจอสังคมกลางคืนจั่งซี้นะ สังคมแบบไฟแสงสีจั่งซี้ ส่วนหลายเขาเจ้าพัดมักแนวนั้น แต่น้องลี่เองบ่เนาะ แบบກົງກັນຂ້າມກັບເຂົາเจ้าเลย ถ้าถามว่าน้องลี่เองมีหมู่แนวนั้นบ่ มีเนาะทุกคน มี แต่เวลาที่น้องลี่เองไปเจอหมู่แนวนั้น แม่นเฮาสิไปเจอกันอยู่ร้านอาหารเนาะ ไปกินซี้นดาดนำกัน ไปกินบุฟเฟ่ต์นำกัน ไปกินกาแฟนำกัน ส่วนหลายพัดสิไปเจอแนวนั้นเนาะ แต่ถ้าถามว่าเขาเจ้ามักบ่ เขาเจ้าก็บ่มักเนาะทุกคนเนาะ เขาเจ้าก็บ่มักไปแบบน้องลี่มักเนาะ แต่ว่ามันมักต่างกันเนาะ คนเฮานี่นะ ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ หรือพี่ๆ FC ผู้ใดที่เบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้ามักกินเบียร์เนาะ ถ้าได้โอกาสมาเที่ยวลาวเนาะ ก็ลองซิมเบียร์ลาวเบิ่งเนาะ น้องลี่เองก็มีแผนว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ ถ้าน้องลี่เองได้ไปสงกรานต์อยู่ทางฝั่งไทยปีนี้เนาะ บ่ว่าสิเป็นหนองคาย อุดร หรือกรุงเทพเนาะ น้องลี่เองสิซื้อเบียร์ลาวไปนำเนาะ แล้วมาลองกินเทียบเบิ่งระหว่างเบียร์ลาวกับเบียร์ไทยนี่นะ ราคาต่างกันส่ำใดเนาะ แล้วก็รสชาติเป็นแนวใดเนาะ น้องลี่เองสิลองเบิ่งเนาะ เพราะว่าเบียร์ลาวน้องลี่เองลองกินแล้วเนาะ แต่ว่าเบียร์ไทยยังบ่เคยลองจักเทื่อเนาะ ก็อยากลองรสชาติเนาะทุกคนว่าเป็นแนวใดเนาะ จักกืนสองกืนเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อ